ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง HI สาม แปดจุดสาม กันนะ ก็เนื้อเรื่องกิจกรรมนะ ก็สำหรับเนื้อเรื่องกิจกรรมนี้รอบนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักนะ เพราะว่ามีออโต้มีคาเรนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวนะ <laughs> แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์แบบแต่ก่อนเลยก็รู้สึกดีใจที่เขาเอานำกลับมานะ ก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงใน patch หน้า ก็ patch นี้ก็เนื้อเรื่องกิจกรรมก็ถือว่าผ่อนคลายแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะ ก็พวกเชน่าเมโบเนียไปตามหาผู้ส่งสารแห่งความรัก ซึ่งเขา imply มาว่าจะเป็นเอลิเซียนะ ก็ในกิจกรรมนี้เราได้เห็นเซซิเลีย เราได้เห็นคาเรนออตโต้อย่างที่บอกไป เราได้เห็นมิสซีรีนนะ ก็รู้สึกเหมือนได้เห็น <laughs> อีกแบบหนึ่งนะ ก็มิสซีรีนก็กลายเป็นคุณป้าของเคียน่าไปซะแล้วนะ ก็นั่นแหละนะ <laughs> ส่วนเนื้อเรื่องเราชอบตรงที่มันผ่อนคลายดีนี่แหละ มันได้เจอซูชาง ได้เจอคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่ไม่ค่อยมีบทนะ ซึ่งความจริงเอาซินมอลมาก็ได้นะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะ มีโรซ่า มีเซเล่แล้ว แต่ก็นั่นแหละสำหรับแผ่นนี้ก็ถือว่าดูดีอยู่ แต่ว่าเนื้อเรื่องจบก็ไม่ได้จบจริงๆนะ เพราะว่าจะไปต่อใน แปดจุดสี่ นะ ก็รอดูแล้วกันว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงสำหรับเนื้อเรื่องกิจกรรม ส่วน เกมเพลย์ก็มันเหมือนกับเกมแพนแพนปะทะซอมบี้นะ ก็เป็นแบบอัปเกรดก็คือไม่มีดอกไม้นะ ก็คือเขาจะ auto gen มาให้เราเลยนะ ก็ซึ่งถือว่าดีอยู่นะว่าเราได้ลงแบบรวดเร็วเลยนะ ลงตัวละครได้รวดเร็ว แล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ด่านเนื้อเรื่องแต่ด่าน challenge เนี่ยก็ค่อนข้างใช้ความคิดอยู่นะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ช่ำชองเรื่องนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะสำหรับพวกด่านท้าทายนะสำหรับกิจกรรมนี้ไม่มี daily นะ ก็คือมีด่านท้าทายกับด่านเก็บตานะ ก็ลองไปเล่นดูได้ ถือว่าไม่ได้แย่นะ เกมกิจกรรมนี้ก็ว่าจะมีใครทำได้ถึงชั้นไหนนะ ก็ส่วนคลิปต่อไปของเราจะเป็นเนื้อเรื่องบทเก้านะ ก็ถ้าเกิดคนที่รอดูก็สามารถติดตามได้นะว่า เพราะว่าเนื้อเรื่องบทเก้านี่น่าจะน่าจะดูดีเลยนะ ก็เพราะว่ามันใกล้จะจบลุยมุแล้วด้วยแหละ แล้วก็ได้ยินมาว่ามีเกี่ยวกับ Star Rail อีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่ามันจะแย่หรือดีนะเกี่ยวกับ Star Rail นะ แต่ในในเรื่องหลักก็ที่จริงอยากให้จบใน แปดจุดสี่ แปดจุดห้า นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบไหมนะสำหรับบทลุยมุที่ ถ้าเกิดนับจริงๆก็ตอนนี้ก็จะเข้าสองปีแล้วนะสำหรับบทลุยมุก็คือพอ แปดจุดห้า เราของเราในเซิร์ฟเราก็จะเป็นตุลาคมนะ ก็ก็นั่นแหละนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับ คลิปนี้สำหรับ แปดจุดสาม สรุปก็คือ เกมเพลย์ใช้ได้เนื้อเรื่องก็ผ่อนคลายไม่ไม่ได้เครียด แล้วก็เป็นการติดตามเนื้อเรื่องราวของเคียน่า ในการตามหาผู้ส่งสารในความรัก นะก็สามารถไปเล่นกันได้นะรับรองว่าอบอุ่นหัวใจจริงๆนะอันนี้ไม่ใช่แบบ <laughs> ไม่ใช่แบบชาวจินะก็นั่นแหละนะ แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะ ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปของ Star Rail มาเรื่อยๆนะเพราะว่า หลังจากนี้ก็หลังจากบทเก้าก็จะไม่มีอะไรแล้วสำหรับ Honkai Third นะก็ แล้วเจอกัน ในคลิปถัดไปครับ บายสวัสดีครับ